ที่พึ่งทางใจของเรา นั้นมีอยู่สองลักษณะด้วยกัน ลักษณะแรกก็คือเป็นครูเป็นอาจารย์ นั่นก็คือพระรัตนตรัย พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ที่เรายึดถือเป็นครูบาอาจารย์ เป็นที่พึ่งทางใจ ที่เรากล่าวด้วยวาจาว่าพุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้าถือพระพุทธเจ้า พระธรรม และพระอริยสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้า เป็นที่พึ่งทางใจของข้าพเจ้า คือเป็นผู้ให้ความรู้ ผู้ให้ คำสั่งสอน วิธีการดับทุกข์ต่างๆ นี่คือที่พึ่ง ทางใจอันแรก แต่ยังไม่พอ นอกจากมีที่พึ่งด้วยการมีครูมีอาจารย์ เช่นพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เป็นครูบาอาจารย์แล้ว เรายังต้องมีที่พึ่งทางใจ อันที่สอง ถึงจะทำให้เรา สามารถกำจัดความทุกข์ ทางใจให้หมดสิ้นไปได้ ที่พึ่งทางใจอันที่สองนี้ก็คือ อัตตาหิอัตโนนาโถ ตนเป็นที่พึ่งของตน คือเราต้องเป็นที่พึ่งของเราเอง เป็นผู้ปฏิบัติ เป็นผู้เรียนรู้เอง ถ้าเราไม่เรียนรู้ไม่ศึกษา จากพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ แล้วเอาความรู้ที่เราได้จากพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มาปฏิบัติ ถ้าเราไม่เรียนรู้เราไม่ศึกษาไม่ปฏิบัติตามคำสอน ความทุกข์ต่างๆ ก็จะไม่ ความทุกข์ต่างๆที่มีอยู่ในใจ ก็ยังจะอยู่ในใจต่อไป ถ้าต้องการให้ความทุกข์ในใจหมดสิ้นไป เราต้องศึกษาพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ศึกษาเสร็จแล้วเราก็นำเอาไปปฏิบัติ เมื่อเราปฏิบัติแล้ว ความทุกข์ทางใจต่างๆ ก็จะหมดสิ้นไป